ครับกลุ่มภูแลไบทุกคน ตอนนี้เรารวมกลุ่มกันที่สมบัติทัวร์ จะเดินทางกัน ด้วยเจ็ดคันจะไปที่แม่สาย จะไปแวะที่ถ้ำเสาหินก่อน และทะลุออก ถ้ำมรกต ถ้ำปุ่มถ้ำปลาแล้วเราจะขึ้นพระธาตุดอยวะพระธาตุดอยเวา ดอยเวาแล้วก็ทะลุออกดอยสะโงจุดจบเราจะอยู่ที่เชียงแสน ไปพระเชียงแสน ตอนนี้ต้องรออีกหนึ่งคัน รวมทั้งหมดประมาณเจ็ดคันนะครับ เราจะเที่ยวกันให้สนุกวันนี้ ขอให้สมาชิกดูแลที่ใครอยากจะเที่ยวเข้ามาร่วมกลุ่มได้เลยครับ นี่คือ ช่องของลุงเจริญ ดวงสนิท ผู้พิชิตดอยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีภูแลไบเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะนำเที่ยว เดี๋ยวจะเข้าไปไอ้ถ้ำเสาหิน ทะลุถ้ำปุ่มถ้ำปลาแล้วไปถ้ำมรกต ถ้ำมรกตแล้วก็ขึ้นพระธาตุดอยหางดอยเวา แล้วก็จะทะลุออกแม่สายไปทางสามเหลี่ยม ขึ้นดอยสะโง ขึ้นดอยสะโงเที่ยวดอยสะโงแล้วก็ลงสามเหลี่ยม แล้วก็จะไปจุดจบที่เชียงแสน ไปด้วยเป็นกลุ่มจากนี้รอหมดดอน อยู่ที่สมบัติทัวร์
ถ้ำเสาหิน โอ้ มีหนองน้ำ คนจะมาแอวนักขนาด เริ่มนักละ จะเข้าฤดูหนาวละ ครับ มีเป็นน้องทางเมียนมาด้วยนักขนาด สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ เราอยู่ที่ ถ้ำเสาหินนะครับอำเภอแม่สาย มีคนมาแอวนักขนาด นี่ขนาดปัจจัยเทศกาลนะครับ แต่เป็นเป็นเทศกาล วันออกพรรษา ถ้าเป็นปีใหม่เนี่ยอย่างนี้โอ้โหเทศกาลสงสัยจะลดนัก คนนักนะครับ นี่ที่ถ้ำเสาหิน ถ้ำเสาหินอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย มาครับเพื่อนๆ
ฝากด้วยกันบรรยายด้วยอ่ะ
ถ้ำเสาหินครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเดินเข้าไปทางสะพาน ไปแอวนะครับมีถ้ำอยู่
ไม่เอาไหม
ป่าป่าครับพี่น้อง
来来，就开我的包了。哎，拿来来来来。
มาทำไมที่เช้าแบบเนี้ย โอ้พกขนมมือป่านะ แบกขนมแบกขนมวันมือป่า อันนั้นที่ เอาพวกนายเบียร์มา
บรรยากาศ วันออกพรรษา
เจริญลอตเตอรี่มีขายครับ เจริญเป็นสารวัตรใหญ่แห่งปปส เจริญ
หวยครับลอตเตอรี่
ครับวันนี้ผมครูแลไบได้นำทีมมาเที่ยวถ้ำพญานาคที่แม่สาย
ปงผาปงงามปง
และโป่งผาถ้ำเสาหิน ตำบลโป่งผา เดี๋ยวเราจะเที่ยว
ปงงามปงงามอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเที่ยวตรงนี้
ตำบลปงงาม
แล้วเราจะไปที่ ถ้ำปุ่มถ้ำปลาแล้วเราจะไปที่ถ้ำมรกต เราจะทะลุออกแม่สาย
สกายวอล์ก
สกายวอล์ก
ดอยเวา
สกายวอล์กแม่สายดอยเวา นำทีมโดย ผู้ใหญ่จวนเนาะ
นายใหญ่
ผู้ใหญ่ไปเนาะนายนายใหญ่ และพ่อหลวงมิตรผู้ใหญ่ และหมวดเจริญเนี่ยขึ้นเป็นหมวดเจริญละและหมวดดอน แล้วเราจะไปเที่ยวกัน มาด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวนี้เราก็เจอ ญาติมิตรสหายต่างชาติเยอะแยะ เช่นเมียนมาก็มาเที่ยวบ้านเรา เราก็จะไปเที่ยวเมียนมาตอนนี้ ชายแดนเปิดแล้วนะครับ มาเที่ยวกันด้วยสนุก และมีอาหารให้ปลา มีอาหารให้ปลา เดี๋ยวตอนนี้เขาก็จะขายหวยครับเนี่ยมีการขายหวยครับเสี่ยงลอตเตอรี่ด้วยนะครับอ่ะใครอยากได้เอาเลยครับ ใบละร้อยครับ ตอนนี้อยู่ที่ถ้ำพญานาค หรือถ้ำเสาหิน ที่แม่สายนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับตอนนี้เพื่อนๆผู้ลายไบ ครับจะเข้าไปที่ ถ้ำเสาหินนะครับ กับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ครับมีคนมากมายนะครับมาเที่ยว วันออกพรรษา
ขยับมาทางนี้
ครับตรงนี้คือถ้ำเสาหินนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะเดินเข้าไป ครับตอนนี้อยู่ที่ถ้ำเสาหิน คนมาเที่ยวนักนะครับ คนต่างประเทศก็มานะครับเมียนมานัก
มาทั่วสารทิศทั่วโลก
โอ้โห วันนี้ยิงนักก่อน หนูปอ
ฮะ
วันนี้นักก่อน
ดีงะ
คนนะคนมาเอว
ฮะ
คนมาเอวนักก่อน
โอ้วันเป็นหลายนับแปะ
โอ้โห
เออ
ครับ เป็นแลนด์มาร์คนะครับ เอล ที่เอลของ อำเภอแม่สายครับเข้าไป ในถ้ำ โอ้ถ้ำนี่สูงเม็ด หลอดเขานี่ประมาณเม็ดกว่าเม็ดห้าสิบ นี่ปากถ้ำ ถ้ำเสาหิน อุ้ย มืดเลยครับบันได
มืดมาทางขวา
ไปทางใดดี
ทางขวาเนาะขึ้นมาได้
นะ
ทางนั้นที่ผมเนี่ย
อ๋อ อ๋อทางนี้ขึ้นได้ครับ โอ้มีเสาหินมี
นี่คือเสาหินแท้เนาะเพราะเป็น
ลายงามๆ ครับ
หินงอกหินย้อยจนจนว่าเป็นเสาเนาะ
หินงอก อืม หินงอกหินย้อย อุ้ย
เสียงดังอะไรเนาะ
โห เห็นเห็นคล้ายๆเสา
มันย่อยจนว่าเป็นเสาเนาะ ก็คนว่าตั้งเสาหินมันย่อยจากข้างบนลงมาถึงข้างล่างลง
โอ้โห
โอ้ บนว่า
ครับอันนี้ก็เป็นถ้ำ
มันหูออกทั้งคู่ตรงนี้ครับ หูออกทั้งคู่นะ
ทางเข้าทางนี้ครับ อืม
แล้วรอตั้ง ตั้งภาพมันตั้งภาพเลยมัน นี่ก็
ครับดูเสาเสาเป็นหินนะครับ ถ้ำเสาหิน
น้ำหน่อยแล้วเนาะ เอาเป็นหินแล้วเนี่ยเอา หินเป็นเสา หินย่อยลงมาจนพอพุงแทกเนาะ
นี่ไงเขาถึงเรียกว่า
ใช้เวลา
ถ้ำเสาหิน
ใช้เวลา
ครับ
พูดค่อยๆหน่อย
ยังมืดอยู่
ใช้เวลาเป็นหลายพันปีกว่านี้
อืม โอ้
ก็จะกว่ามันจะ เป็นอย่างนี้นะเนาะ
นี่ก็พระพุทธรูป
ความจะยศมาได้ขนาดนี้นะเนาะ เวลาหลายพันปี
ครับขึ้นยากหน่อย อึ๊บอึ๊บโอ้ ทาง ไปทางใดดี โอ้ โอ้นะครับผมทำ ขึ้นบนปล่องอากาศ ไปหมดดอน ไป
ขึ้นได้อะ
ฮะ ครับตอนนี้มีบันไดเล็ก หากมีบันไดเล็กขึ้นได้นะครับ บันไดนี่ต้องซ่อมแซมใหม่แน่เนี่ย ยังดีอยู่ โอ้โหถ้ำเสาหิน อึ๊บ อึ๊บ โอ้ โอ้
สวยงามมาก จน งอกหินย้อยจนกลายเป็นเสา
ครับเดี๋ยวขึ้นไป ขึ้นตรงไหนดี อุ๊บ ครับ นี่ก็เป็นถ้ำ ครับ นี่ครับถ้ำเสาหิน มีงอกหินย้อยสวยเลย ครับตอนนี้ลงลงจาก ถ้ำเสาหินละ เข้าในถ้ำแล้วขึ้นขึ้นดอย ขึ้นในถ้ำนะครับ เข้าแล้วขึ้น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 แล้วก็ลงละตอนนี้ โอ้เหนื่อยเหมือนกัน ท่านใดบ้างได้มาเอวก็มาเอวเห็นเนอร์ครับเนอร์ ก่อนที่แหงจะเดินบ่มี ครับพอเตอะคนมาเอวนักนะครับ ภูเลไบ ครับมาที่เที่ถ้ำเสาหินนะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย พื้นที่ของถ้ำเสาหินนะครับมีประมาณ เก้าสิบสี่ ไร่นะครับ
我要么道理，要到要么到吧。
เพื่อนๆ ร้านค้ามากมาย นักท่องเที่ยวก็มากมาย
ต้มจะไปหวานเดี๋ยว
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ วัดพุทธสถานถ้ำป่านะครับ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ครับนี่ก็ มีนักท่องเที่ยวนักนะครับ ที่หันหันก็คือ อ่าพี่น้องประเทศพม่านะครับเมียนมามันนัก นี่เพื่อนๆ นี่
เขาเขาไปจงไก่อะเขาจงไก่มันเกลียด
โอ้โหลิง
แล้วเอาค้อนบุกเขา
นี่ สงสัยเป็นจ้าฝูงละ ลิงทำป่า
นี่ยังไงอ่ะ
อำเภอแม่สาย
นี่หำอ่ะ นี่หำอ่ะ ไหนนะ
วันนี้กินตามสบายนะวันนี้ อิ่มขนาด วันนี้บอกใครแย่งละอาหาร เพราะว่าวันออกพรรษาละ อาหารมันนักนะครับ คนแอวก็นัก อย่างทุกครั้งทุกวัน มันจะแย่งอาหารนะครับ ตอนนี้พุงปุ้ยหมดแล้วพุงปุ้ย ถ้ำเปียวปองฟ้า ครับพอขึ้นขึ้นไป ขึ้นไปสูงอยู่นะครับ ไปที่เปียวปองฟ้า จุดชมวิว ของถ้ำป่า ตรงนี้คือถ้ำป่านะครับ นี่มีป่า อยากมาเที่ยวกับมาแอวนะครับที่ถ้ำป่า อำเภอแม่สาย วัดเชียงรายนะครับ ขึ้นไปปูนก็คือ จุดชมวิวปองเปียวฟ้า ลิงก็นัก เก่งยังวอกคนคนเหนือว่าเก่งยังวอก เก่งขนาด อากาศดี ฝนตก ครับรถไฟรถไฟสำหรับรอน เอาละเคลื่อนละ เคลื่อนขบวนละ ถ้ำปุ่มถ้ำป่าเอ้ยถ้ำป่าไม่ใช่ถ้ำปุ่ม วันนี้ อ่าผู้แลใบหมู่เขานะครับ มาเอว วันออกพรรษา ครับมามาหลายตีละ เมื่อกี้มาตีถ้ำเสาหินตอนนี้มาตีขุนน้ำนางนอนนะครับ นี่ทางเข้า ครับตอนนี้หมูเฮาอยู่ที่ขุนน้ำนางนอนนะครับ
ถ้าขุนน้ำนางนอนอยู่
ครับ มาบรรยากาศนะครับบรรยากาศดีๆนะครับเป็นธรรมชาติ ครับนี่ป่าไม้ป่าพุ ป่าพุภูแดง ครับ โอ้นักท่องเที่ยวมานักนะครับ ต่างจาก ต่างไอ้ต่างประเทศก็มานัก โดยประเทศพม่านะครับนักนัก นักกว่าคนไทยกันนะครับไม่เอา แล้วก็ หมู่พี่น้องไต้ ก็แถวแถวนี้ก็คือ อ่าเป็นชุมชน พี่น้องไต้นักนะครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ หมู่เขาได้ มาอยู่ที่พระธาตุดอยเวานะครับ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นี่ครับแมงเว้า ภาษาอังกฤษว่าสกอร์เปียนนะครับ ตอนนี้ ขึ้นมาดูที่บนสร้างสกายวอล์ก ครับสกายวอล์กอีกแห่งหนึ่ง ของอำเภอแม่สายนะครับ ครับสกายวอล์ก นะครับเริ่มจากโน่นนะครับ อาคาร แต่ยังไม่เสร็จ ทางวัดก็จะเปิดใจประมาณวันที่เก้าพฤศจิกายนนี่นะครับ
เอาลงทุนไปอยู่สามร้อยล้านนะพี่
โอ้ มองหันประเทศ เพื่อนบ้านนะครับเมียนมา
ผมว่ากระจุกขั้นอย่างนี้อันตราย ตามรักก็ติดตะแคงเหมือนเมืองจีนอะ ตะแคงตะแคงแม่นตะแคงสูงเลยอย่างเงี้ยคนหมูเลี้ยงอิงไทยลูกอ่ะ
ดอยเวา
อันนี้คือสาวต่างประเทศ หลายๆสดแล้ว
นี่นี่คือสกายวอล์ก
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย นี้ให้
อำเภอแม่สาย
สกายวอล์กของแม่สาย
เดี๋ยวออกทีวีด้วยนะ
อยู่บนพระธาตุ ดอยเวานะครับ
แล้วออกทีวีที่เมียนมาด้วย
มองมองโซ่ไปไหนมองโซ่กะ
ได้ได้โชว์ในทีวีด้วยนะ
เออมองโซ่นะ
สกายวอล์กยาวที่สุดในภาคเหนือ
คนลองเนี้ยบอกว่าอย่างนั้นนะ
ได้กับใส่ safety พวกกันได้เลยถ้ามันใส่ได้เลย มันอันตรายกับถ้าเกิดรุดมันก็ได้ได้แผลต้นรถเลย นี่ออกเล็กหน่อย
หันประเทศเมียนมาชัดเลยครับ เมืองปีน้อง เมืองปีเมืองน้อง โอ้ ชัดแจ๋วเลย